สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาแกะกล่องนะครับ แล้วก็พรีวิวนะครับ ในตัวเจ้า นี่ครับให้ดูเลยว่าคืออะไรใหญ่มาก ก็คือเป็นเก้าอี้เกมมิ่งนะครับ ราคา 1,390 บาทเนี่ยที่พีซื้อมาใช้งานนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าเป็นไงบ้างครับพี่จะ นี่ก็เป็นยี่ห้อประมาณนี้นะครับ นี่เลย บางทีก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะเดี๋ยวพี่จะขอเลื่อนกล้องนะครับ เข้ามาตรงนี้ ได้อย่างชัด นี่ก็ประมาณนี้เนาะ เห็นไหมครับว่าเป็นตัว gaming นะครับ ก็ยี่ห้อนะครับผมก็ยี่ห้อนี้เลย Keep ครับ KEEP นี่ครับ เป็นตัวที่คุ้มนะ บอกตรง เดี๋ยวพี่ขอทำการแกะเลยครับ อันนี้เป็นการแบบแกะกล่องแล้วก็พรีวิวแบบบ้านๆเลยนะไม่มีอะไรมากมายนะกับวิธีการนะครับในการแกะกล่องครั้งนี้นะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับเป็นการแกะกล่องแบบบ้านๆเลยแหละ นี่ ถ้าเสียงไม่ได้ยินขออภัยนะครับ พอดีผมใช้ตัวไมค์ที่เป็นตัว built-in จากตัวกล้องนะครับ นะครับ เป็นตัวนี้นะครับที่ผมสั่งมาเป็นสีดำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอแกะเลยก็จะมีนะตัว นี่ตัวหมอนนะครับ ตัวคีย์บอร์ดมันจะเข้ามาแล้ว แล้วก็ตัว วาง ตัวหมอนนี่แบบนี้ นี่ครับ ใหญ่มาก เป็น gaming คีย์บอร์ดที่เป็น gaming เก้าอี้ที่แบบ ใหญ่จริงครับ เนื้องานก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูกัน เป็นเนื้องานถือว่าโอเคนะครับ นี่เลย นี่ครับ อันนี้คือเนื้องานนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่อันนี้แผ่นรองนะครับ โอ้มันใหญ่จริงนะ อันนี้ตัว P นะครับ ก็จะประมาณนี้แสดงว่ามันใหญ่จริงนะครับ โอ้ คุ้มมากเลยอ่ะ กับราคาเนี้ยโหราคาเรทเนี้ยคือ สุดจริงครับ บอกเลยว่าสุดจริง มันใหญ่นะครับ มันไม่ใช่เล็กนะ เอาตรง ใหญ่จริง นี่ซอกขามันก็มี มาให้เราเรียบร้อยแล้ว คู่มือมีนะครับวิธีการติดตั้งนะ นี่ให้เราติดตั้งตัวฐานมันก่อนนะครับ ยึดกับตัว ที่วางเท้าของเราก่อน เรียบร้อยอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็หมอน แล้วก็ที่พับตะเท้านะครับผมขอทำการ ติดตั้งเลยนะครับผม ก็บ้านๆนะไม่มีอะไรมากมาย นี่ก็ เราก็ยึดนะครับผมติดตั้งฐานเก้าอี้เข้ากับเบาะที่นั่ง นี่มันจะมีฐานนะครับเราก็ติดตั้งตัวเบาะโอ้ใหญ่มากเลย นี่ครับมันก็จะมีตัว ฐานของมันนะครับแล้วก็ จับติดเข้ากันเลย ในถุงนี้ ขอแกะเลยนะครับคืออะไร อ๋อถุงนี้ก็คือเป็นตัว ข้างล่างของตัวลูกกลิ้งครับหรือว่าตัว เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าตัวล้อครับผมตัวนี้คือตัวล้อ มีครบครับให้เรา นี่เลยนี่ มันจะมีตัวยึดนะครับพอดีเลย เป็นแบบนี้ให้เรายึด นี่มันก็เป็นแบบ พอดีพอดีมากเลย อุปกรณ์นี่มันจะมีอุปกรณ์ให้เราครบเลยนะครับไม่ต้องไปหาเพิ่มเลยนะ คือครบครับบอกเลย แล้วก็เอาตัวนี้ออกครับผม มันจะเป็นตัวล็อกของมันพอดีครับเราไม่ต้องแบบไปทำอะไรเลยมันพอดีของมันเนาะ ก็ขันออกเลยครับ ขันน็อตออกนะครับ นี่โอ้มันพอดีมากเลยอ่ะ มันนั่งแล้วมันรู้สึกแบบ สบายมากเลยครับ แล้วเราก็ใส่ตรงนี้ครับผม ตัว เรียบร้อย ตัวหมอนนี้ก็เอามา ไว้บน
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
โอ้แบบ มันโอเคมากเลยอ่ะ ดูครับ ดู เดี๋ยวผมจะนั่งให้ดู นี่ โห สบายมากเลยครับ ดูสบายจริงครับ ก็เสร็จแล้วครับผมในการติดตั้งตัวเบาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ถือว่าสวยงามมากเลยครับ งานดีมากเลยอ่ะ ดูข้างหลัง ช่องอะไรต่างๆผมว่าจัดที่ดีมาก โอ้คุ้มมากเลยกับราคา 1,300 เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มจริง นี่มีโลโก้มีอะไรดู ครบหมดครับ ดูนี้ที่วางเท้าก็มีให้เราครบหมด หนังก็ถือว่าสวยงามนะครับผมกับตัวนี้ ดูครับ สวยจริง กับราคา 1,300 นี่ถือว่าคุ้มมากเลยแหละ เอาตรงคุ้มจริง นั่งสบายนะครับผมปรับได้แบบ มันนั่งสบายมากเลยอ่ะ แบบฟินมากอ่ะ มันหมอนมันพอดีมาก แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีตัวรองให้เราครับ ถือว่าโอเคมากเลย สบาย สวัสดีครับ PrePlay ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
So catch me if I fall.